ม33เรารักกัน ตรวจสอบสิทธิ์ทำแบบนี้ได้ชัวร์วันนี้ครับสำหรับคนที่อยากจะตรวจสอบสิทธิ์ในโครงการม33เรารักกันนะครับ เนื่องจากคุณได้ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนตรวจสอบสิทธิ์กันแบบอย่างละเอียดเลยครับ การตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณจะมีโอกาสได้ครับ คุณจะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของมาตรการม33เรารักกันครับ ซึ่งต้องมีนี่ครับ ข้อที่1ครับก็คือต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ครับ ข้อที่2เป็นคนสัญชาติไทย ข้อที่3มียอดเงินจากทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท นับถึง 31 ธันวาคม 2563 นะครับ แล้วก็ข้อที่4ก็คือไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ข้อที่5ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับ คุณตรวจสอบดูครับ คุณผ่าน 5 ข้อนี้หรือเปล่านะฮะ ไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับ เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ผ่านไหม ถ้าผ่านโอเค สัญชาติไทยไหมสัญชาติไทยผ่าน มียอดเงินทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทไหม ถ้ามี ถ้าไม่ถึงผ่าน ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหม ถ้าใช่ผ่าน ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะใช่ไหม ถ้าใช่ก็ผ่านครับ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ครับนั้นง่ายมากๆครับมาดูฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อันดับแรกครับให้คุณเปิดเว็บไซต์ google.com มานะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่ามม้าเลข3เลข3สระเอรอเรือสระอารอเรือแม่ในการกอไก่กอไก่แม่ในการนอหนูนะครับ ก็คือม33เรารักกันนั่นเองพิมพ์ติดกันเลยนะครับ พอพิมพ์ติดกันเสร็จครับ หน้าจอที่ขึ้นมาจะขึ้นแบบนี้ครับว่าเว็บไซต์ม33เรารักกัน .com นะฮะแบบนี้เลย พอขึ้นแบบนี้เสร็จให้คุณกดเข้าไปในเว็บไซต์กดแบบนี้กดเข้าไป พอกดเข้ามาในเว็บไซต์ครับก็จะขึ้นว่า www.m33เรารักกัน.com แบบนี้ครับพอขึ้นแบบนี้เสร็จให้คุณเลื่อนลงมาครับจากตรงนี้จะเป็นหน้าจอหลักนะครับของเว็บไซต์ม33เรารักกันครับก็จะมีบอกรายละเอียดครับสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา33จำนวน 4,000 บาทต่อคนเปิดลงทะเบียนเวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะฮะแล้วตรงนี้ก็มีรายละเอียดมากมายครับคุณสามารถมาอ่านได้ครับนี่ตรงนี้ก็มีที่ผมบอกครับคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์ก็ลองดูนะฮะแล้วก็ใช้เงินได้ที่ไหนนะครับแล้วก็ค้นหาร้านค้าอะไรได้หมดนะครับพอเข้ามาหน้าแรกตรงนี้นะครับมาต่อกัน ให้คุณกดคำว่าตรงนี้ครับคุณจะเห็นคำว่าเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าตรวจสอบสถานะนี่นะครับจากข้างบนตรงนี้เลื่อนลงมานะจะเห็นคำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์แบบนี้ครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตัวอักษรเป็นสีขาวนะครับกดเข้าไปเลยครับตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์กดครับ พอกดเข้ามาครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ ก็จะขึ้นว่าม33เรารักกัน ตรวจสอบสถานะกรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ ข้อมูลที่คุณกรอกต้องตรงตามบัตรประชาชนเพราะว่าอะไรครับข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ เขาจะไปตรวจเช็คกับที่คุณลงทะเบียนเอาไว้นะฮะคุณลงทะเบียนไว้ข้อมูลอันไหนครับอันนั้นแหละครับเพราะว่าข้อมูลที่คุณลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ให้เราชนะนะขออภัยครับม33เรารักกันนะครับ คือพอคุณลงทะเบียนปุ๊บข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ตรงนั้นนะครับ เขาก็จะโอนถ่ายไปให้ทาง ธนาคารนะครับผมทางธนาคารกรุงไทยนะฮะ เขาก็จะไปตรวจสอบสิทธิ์ของคุณว่าคุณผ่านไหมถ้าตรวจสอบสิทธิ์ว่าคุณผ่านแล้วนะครับเขาก็จะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้เขาจะมาบอกในหน้านี้นั่นเองคุณจะต้องกรอกข้อมูลให้ตรงกับที่ตรวจสอบนะครับ ตรงนี้มาดูครับตรงนี้ก็ขึ้นว่า หมายเลขบัตรประชาชน13หลักของตนเองครับ คุณก็ใส่เลขบัตรประชาชน13หลักของคุณลงไปครับ เอาบัตรประชาชนมาเลยนะครับใส่ให้ตรงครับพอใส่ตรงเสร็จตรงนี้ชื่อภาษาไทยใส่ให้ตรงนามสกุลภาษาไทยใส่ให้ตรง วันเดือนปีเกิดครับโปรดเลือกกรอกตามข้อมูลหน้าบัตรประชาชนนะครับมีวันเดือนปีเกิดมีเฉพาะเดือนปีเกิดใส่ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณมีวันเดือนปีเกิดครบหมดเลยก็ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วเลือกเลยปีเดือนวันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเฉพาะเดือนและปีเกิดก็ติ๊กช่องนี้แล้วก็เลือกปีและเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีเฉพาะปีเกิดก็เลือกช่องนี้ แล้วจะขึ้นมีเฉพาะปีครับ คือทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้กรอกตามบัตรประชาชนของคุณเลยนะครับ สมมุติว่าคุณกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ กรอกทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรหมดแล้วให้คุณคลิกตรงนี้ครับคำว่า ตรวจสอบสถานะกดตรงนี้เลยนะครับพอกดคำว่าตรวจสอบสถานะแบบนี้กดตรงสีฟ้าๆขาวๆนะแต่คุณต้องกรอกทุกอย่างหมดก่อนนะพอกรอกทุกอย่างครบหมดแล้วครับ ทุกอย่างครบหมด ต้องถูกต้องทุกตัวอักษรนะครับ ชื่ออะไรเงี้ยนามสกุลมีการันมีสระอีสระอีอะไรต้องใส่ให้ครบเลยครับ พอเสร็จปุ๊บพอกดตรวจสอบสถานะกดเข้าไปพอกดเสร็จครับตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรครับตรงข้อมูลตรงนี้นะครับ พอคุณทำเสร็จตรวจสอบสถานะเสร็จหน้าต่อไปที่ขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะเป็นหน้าบอกสถานะครับนี่ครับ นี่นะฮะ นี่ครับจะเป็นเขียนว่ารายละเอียดการรับสิทธิ์ครับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเลขอะไรก็ว่าไปนะครับของคุณ แล้วก็ขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็จะขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันถ้าขึ้นเขียวๆฟ้าๆอย่างเงี้ยครับเขียวฟ้าแบบนี้คือคุณได้รับสิทธิ์แน่นอนครับ ท่านมีสิทธิ์ได้รับวงเงินสิทธิ์ม33เรารักกันตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทุกๆวันจันทร์ ของแต่ละสัปดาห์นะครับ เริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 22 มีนา 2564 ครับเวลา 6 โมงเป็นต้นไปสามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับ เงินที่จะได้ครั้งที่1ครับก็คือวันที่22มีนา64นะครับได้ 1,000 สถานะครับก็รอถ้าเกิดได้ปุ๊บตรงนี้สถานะจะเปลี่ยนเป็นว่าได้รับเงินแล้วนะครับแล้วก็29มีนาก็ได้อีก 1,000 5 เมษายน64ก็ได้อีก 1,000 12 เมษายน64ก็ได้อีก 1,000 รวมกันแล้ว 4,000 บาทครับ สุดแล้วแต่นะครับถ้าเกิดคุณได้แบบนี้นะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันครับคือคุณได้เงิน 4,000 บาท แน่นอนแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือยืนยันตัวตนนะฮะแล้วก็เตรียมตัวใช้เงินได้เลยครับ 4,000 บาทครับ ใช้เงินต้องใช้ผ่านในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปให้แล้วกันใกล้ๆวันที่22มีนา64นะครับผม เดี๋ยวจะมีจัดทำคลิป ให้ช่วยกับคนใช้ม33เรารักกันแล้วกันนะฮะคุณจะได้ทำเป็นนะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับง่ายมากๆครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ สำหรับตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นเท่านี้ครับอีกทีนึงนะครับคุณอันดับแรกคือคุณเข้ามาในเว็บไซต์ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกที คือคุณเข้ามาในเว็บไซต์ Google นะครับพิมพ์คำว่าม33เรารักกันนะครับพอพิมพ์เสร็จกดเข้าอันนี้ครับม33เรารักกันพอเข้าเสร็จให้คุณเลื่อนลงมาจะมีตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์กดเข้าไปกดตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์พอกดเสร็จเขาจะพาคุณมาสู่หน้าตรวจสอบสถานะครับก็ตรงนี้ก็จะให้คุณกรอกข้อมูลครับ นะฮะ กรอกข้อมูลก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ให้คุณเลือกพอเลือกเสร็จทุกอย่างกรอกเสร็จ กดตรวจสอบสถานะครับพอกดตรวจสอบสถานะเสร็จ หน้าจอก็จะขึ้นทางฝั่งนี้นะครับแบบนี้ครับจะขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นสีแดงก็คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็เขียนว่าตามปกติท่านได้รับสิทธิ์จะเป็นสีนี้นะครับเข้าร่วมโครงการก็จะเขียนว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเพราะเหตุผลอะไรเขาก็จะบอกตรงนี้นะครับ ครับถ้าเกิดคุณมีคำถามอะไรนะครับโทรเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับ02นะฮะ111 1122ได้นะครับผมลองติดต่อทางธนาคารกรุงไทยเขาจะช่วยคุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับถ้าอยากดูข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับรวมถึงถ้าอยากหาเงินออนไลน์กดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์ไปดูคลิปนั้นได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ